ความเมินเฉย
ให้เขารู้สึกอิจฉาครับผม
ทำกลับในสิ่งที่เขาทำเรา
ขอโทษดีกว่าฆ่ามันเลยครับ
อ๋อแย่งของกินมันค่ะ
พี่โอ๊ตคิดว่าน่าจะเป็นการที่แบบไม่สนใจมากกว่า เหมือนแสดงให้เขารู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมามันไม่มีตัวตน
ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ครับผมอยู่ไปอย่างนั้นให้เขารู้สึกอิจฉาครับผม
ล้างแค้นมันทำยังไงก็ได้ให้มันเจ็บถ้ามันไม่เจ็บเราก็เจ็บเอง
จริงๆก็อย่าทำเลยไม่ต้องแก้แค้นแหละการปล่อยวางคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
ไปแก้แค้นเขาเนี่ยเดี๋ยวมันพามาอีกเป็น10มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับขอโทษดีกว่ายกมือให้ขอโทษนะครับ
เวลาที่เขาหิวหิวแล้วก็แบบกำลังจะกินอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะง้างเข้าปากเงี้ยแย่งมาเลยค่ะให้เขาหงุดหงิดนะคะนี่ก็คือการแก้แค้นของมุกค่ะ <laughs> อะไรวะ
เวลาแก้แค้นแก้ด้วยอะไร แย่งของกินมาคนบอกว่าประสบความสำเร็จคือช็อตไมค์ก็แม่เป็นนางงามช็อต
แล้วมาล่าความจริงไปด้วยกันนะครับ